สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มีโอกาสพบกับท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับนายกสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงครับ
ครับ ครับ
ผมชื่อจรูญ แก้ววจีทรัพย์ครับ
ครับ วัน
วันนี้มาสำรวจ นะฮะ ห้องอาหารฮาลาล
ใช่
ที่แถวบริเวณ บางฉัตร
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีจะมีนายกสมาคมนะฮะ
จาก
ท่องเที่ยวนะฮะจากอินโดนีเซียมาเยี่ยมที่ร้านด้วย
ครับ
นะครับ
มามาหลายวันแล้วยัง
มานายกสมาคมท่องเที่ยวที่อินโดนีเซียได้มาเมื่อคืนนะฮะอยู่ที่ผม
ครับ เอามาเมื่อคืนมาพักที่
วันนี้ผม พักที่โรงแรมหาดทองรีสอร์ท
ครับมากันหลายคนไหมครับ
มากัน เก้าคน
เก้าคนทั้งหมด
แล้วก็จะมีผู้ประกอบการคนหนึ่งอยู่ที่มาเลเซีย
อ่าใช่
รวมเป็นสิบคน
รถมาด้วยนะครับก็เพื่อมาดูเส้นทางที่จะท่องเที่ยวในโอกาสต่อไปนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ท่านคิดว่าเราจะเตรียมตัวเตรียมสถานที่ต้อนรับเนาะสำหรับท่านที่เป็นชาวมุสลิมที่มาจากปีนังสิงคโปร์
ใช่ครับ อ่ามาจากอินโดนีเซียเลย
อินโดนีเซียโดยเฉพาะเลยเนาะ
เพราะว่าตอนนี้อินโดนีเซียนี่ว่าเขาจะเราจะทำเส้นทางว่าจากอินโดนีเซียได้บินลงปีนัง
ครับ
ลงปีนังเสร็จแล้วก็มาเที่ยวพัทลุง
นั่งรถ
มาเที่ยวพัทลุงเนี่ยมาตรังนะฮะเดี๋ยวออกจากตรงนี้เดี๋ยวผมก็ไปที่ตรัง
ต่าง ใช่
แล้วก็ว่าพานายกสมาคมไปที่ตรังนี่ก็คือว่าไปสำรวจเส้นทางที่ตรัง
ใช่ส่วนมากเราจะเชื่อมโยงกับร้านอาหารแล้วก็สมาคม
ใช่ครับ
ผู้ประกอบการนะครับ
ใช่ครับ
ครับก็คิดว่า
เพราะว่าตลาดของอินโดนีเซียนี่ใหญ่มาก
ครับ
อันนี้สมาคมนายกสมาคมนี่อยู่ในสมาคมนี่ก็ มีสองหมื่นกว่าบริษัท
อืมใช่ใช่
นะฮะเยอะมาก
แต่เราได้
แต่ว่า จะเข้ามาที่พัทลุงเนี่ยกับจังหวัดตรังเนี่ยเรื่องฮาลาล เรื่องอาหารเนี่ยยังเป็นที่สำคัญ
ครับ
มากที่ว่าเราจะ ปรับปรุงหรือว่าเราจะหาเครือข่าย
ครับ
ที่ว่ามีร้านฮาลาลให้ให้เยอะขึ้น
ครับ
นะครับมาถ้าไม่ใช่นักท่องเที่ยวมามันก็ไม่มีที่กิน
ใช่
ครับ
นี่ก็สำคัญเที่ยวไปกินไปเนาะเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดครับ
เที่ยวไป ครับ
ปีใหม่นี้ก็คิดว่าการท่องเที่ยวของพัทลุงของตรังของภาคใต้เราก็จะดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นครับดี
ดีขึ้นแน่นอนนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจผู้ประกอบการทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับที่พักที่กินนะครับครับขอบคุณ
จากนี้จากนี้ไปเนี่ยผมจะมีอ่าผมจะทำนอกจากท่องเที่ยวอินโดนีเซียแล้วเนี่ยทางประเทศจีนตอนนี้ติดต่อมาหาผม นะฮะจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาขับเคลื่อน
ครับ
อ่าภาคอ่าท่องเที่ยวภาคใต้ตรงนี้ให้หลายหลายจังหวัดนะฮะเพราะตอนนี้ผมกำลังดูเส้นทางอยู่ว่า
ครับ
โอเคว่าถ้าว่าจีนเนี่ยมาก็คือว่ามีแต่ สนามบินที่ลงได้ มาตรงอ่ะมันก็มีภูเก็ตกับกระบี่
ใช่ ครับ
นะฮะถ้าว่าลงมาตอนนี้จังหวัดตรังเนี่ยสนามบินนานาชาตินี่น่าจะไปปีนี้เสร็จ
ครับ
นะฮะอันนี้ผมผมไม่รอแล้วนะฮะแล้วผมจะทำเส้นทาง อ่าท่องเที่ยวของจีนเนี่ยก็คือว่า ลงกระบี่เที่ยวมาเรื่อยๆลงกระบี่โอเคเที่ยวมาตรังนะฮะเที่ยวมาพัทลุงเที่ยวไปสงขลาแล้วเที่ยวไปปีนังเลย
ครับ
แล้วเที่ยวไปปีนังหรือว่าเข้าไปเบตงนะฮะเสร็จแล้วนี่
ครับเราก็เชื่อมโยงกันเนาะ
เสร็จแล้วนี่ก็คือว่าให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยบินจาก
ครับผม
อ่าบินจากปีนัง นะฮะกลับไปทางทางเมืองจีน
อ๋อใช่จะไม่ต้องกลับมาเมืองไทยไปไปขึ้นเครื่องกลับบ้านทางปีนังไปเลยนะครับขอบคุณครับ
นะฮะ ใช่ ใช่ครับ อาจจะอาจจะทำย้อน
ใช่
ย้อนย้อนกันนะฮะว่า
อ่า
ให้ลงปีนัง
แล้วก็มา
แล้วก็เที่ยวมาเรื่อยๆแล้วก็ไปกลับที่กระบี่
ใช่จะขึ้นเครื่องกลับอย่างนู้นก็ได้เป็นการย้อนกลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้สองทางอะนะครับแล้วแต่ทางจีนจะถนัดทางไหนอะนะครับ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
โอเค ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ